วิธีการหาเกมใหม่ๆต้นน้ำก่อนใครในปี 2024 ต้องทำอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาสรุปรวบรวมวิธีการหาเกมต้นน้ำเนอะเพราะมีเพื่อนหลายๆคนสอบถามกันมานะฮะ เพราะบางทีเราไปเห็นในช่อง YouTube Review หรือบางคนโพสต์ในหน้ากลุ่ม Facebook เพจ Facebook ไปแล้ว เราจะเข้าไปซื้อ land ซื้อตัว NFT ซื้อไม่ทันครับ เพราะเกมได้เปิดไปแล้ว และเราจะหาข้อมูลต่างๆ อย่างไรได้บ้าง วิธีการไหนในปี 2024 นี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับวิธีแรกครับ เราเข้ามาในเว็บไซต์ของ playtoearn.net นะก็เป็นเว็บไซต์ที่ผมใช้มาตั้งแต่ปี 2021 2022 มาแล้วนะครับ ในการค้นหาตัวเกม เราสามารถเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เพื่อลองดูได้ว่าตัวเกมไหนที่เขากำลังมีการดำเนินการแบบไหนกันอยู่ครับ ในช่องของ Status ครับ บางตัวจะเป็น Live นะ Live เนี่ยแปลว่าเปิดไปแล้วครับ Develop คือกำลังพัฒนาอยู่ Beta ก็มีการทดสอบเกม อาจจะเป็นทดสอบบางส่วนอย่างตัว Sandbox แปลว่าเราจะเห็นกันมาหลายปีแล้วแต่หมวดของ Beta ก็ยังคงอยู่นะครับ ในตัวเกมที่เราสนใจครับ อย่างเช่นเบอร์ 6 EOS Go อ่ะใครที่เคยเล่นตัว MMORPG มาน่าจะคุ้นกับเกม EOS อยู่แล้วเนาะตอนนี้ครับอยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่ เกมอยู่ใน chain ของ Polygon ครับ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะเด้งมาในหน้าจอแบบนี้ฮะ ให้เราสามารถเข้าไปดูได้ว่าตัวเกมทำอย่างไรกันอยู่ เขาจะมีข้อมูลบอกอยู่เนาะ ให้คุณเลื่อนลงมาครับ เราก็จะเห็นรูปภาพบ้าง มีตัวเหรียญบ้างบางทีนะครับ และไปติดตามในส่วนของ Twitter ตัวเกมเอาไว้ครับ ถ้าใครสนใจเนาะ ซึ่งเนี่ยครับเป็น EOS อย่างนี้ ตอนนี้เขามีกิจกรรมอยู่นะครับ แจกรวมทั้งหมด 500 เหรียญ USDT Giveaway Event ครับบน Gals ใครสนใจก็สามารถเข้าไปใน Twitter ของ EOS แล้วก็เข้าไปทำตามกิจกรรมเขาได้เลยครับ ถ้าใครที่สนใจตัวเกมก็สามารถกดไปติดตามได้เนาะ และในส่วนของตัว Twitter ก็ยังมีแหล่งให้เราไปสืบค้นไปติดตามกันอีกทีนึงครับ อย่างเช่นในหน้าจอตรงนี้ครับ Biggest Gainer ครับนี่เราก็สามารถเข้าไปติดตามตัวเว็บไซต์ที่เขาจัดอันดับตัวเกมครับ ซึ่งตรงนี้ฮะมี list มาเยอะแยะมากมายเลยครับ น่าจะเป็นประมาณ 10 เกมนะที่เราสามารถเข้าไปดูได้ว่าแต่ละเกมเป็นอย่างไรกันบ้าง ใครสนใจอะไรก็ติดตามเอาไว้ แล้วก็ลองติดตามดูว่าเขาขายตัวละครหรือเกมเปิดเมื่อไหร่ครับ ย้อนกลับมาที่เว็บไซต์ของ playtoearn.net กันอีกทีหนึ่งครับ นอกจากตัว Live Beta Pre-Sale Develop แล้วครับ ถ้าใครเลื่อนลงมาข้างบนนะ มาคลิกตรงคำว่า Status 1 ทีครับ เกมทางการ listing ขึ้นมาว่า Status ตอนนี้มีอะไรกันบ้างครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะให้คุณดูก็คือส่วนตรงนี้ครับ บางเกมจะมีขึ้น Status ว่า cancel ครับ ก็คือมีการพัฒนามาอยู่ๆก็หยุดการดำเนินการไป อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงของแต่ละบุคคลเนาะ ถ้าใครเลือกเกมที่เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจแต่ไปไปมาๆเมื่อถึงตอนเกมเปิดขึ้นมาแล้ว ไม่มีการดำเนินการต่อเกมหยุดพัฒนาไปก็ต้องยอมรับกันไปครับ และนี่ก็คือข้อเสียของเว็บไซต์ playtoearn.net เพราะเขาจะรวบรวมเกมให้เรามาเยอะแยะมากมายเหลือเกินฮะ ส่วนต่อมาครับก็เรามาดูในส่วนของ ทวิตเตอร์ กันบ้างเนาะเมื่อกี้เรามาในส่วนของ Twitter หรือ X กันไปแล้วนะครับเขาเปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหม สิ่งที่เราสามารถใช้งานจาก Twitter หรือ X ได้เนี่ยคือการติดตามตัวค่ายยักษ์ใหญ่ครับ ค่ายยักษ์ใหญ่ของตัวเกมก็จะมีหลากหลายตัวเลยนะก็คุณสามารถไปเลือกได้ตามที่คุณสนใจหรือใครที่ติดใจตัวเกมก่อนหน้านี้ที่คุณเคยเล่นมาค่ายไหนพัฒนาค่ายไหน back up เป็น Developer คุณก็สามารถไปกดติดตามดูว่าเขาพัฒนาเกมไหนต่อไปได้ ซึ่งผมจะมาแนะนำอยู่ 2-3 เจ้าครับเจ้าแรกเลยเราคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับสำหรับ Binance กับ Binance Lab ครับ Binance Lab คืออะไรครับ Binance Lab คือจะเป็น part หนึ่งของ Binance ครับที่ support เกี่ยวกับการพัฒนาต่างๆในระบบของ Blockchain ครับซึ่งถ้าเราเลื่อนลงไปดูครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีหลากหลายส่วนเลยนะทั้งในส่วนของตัวเหรียญในส่วนของแพลตฟอร์มต่างๆรวมไปถึงส่วนของตัวเกมด้วยครับนี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ What's next สำหรับ Web3 Gaming นะครับที่เขาทำการ พูดคุยกันไปในช่วงก่อนหน้านี้ครับซึ่งในอดีตแล้วเนี่ยเขาก็เคยมีการ back up สำหรับค่ายเกมหลายๆค่ายกันอยู่ซึ่งข่าวล่าสุดนะครับในปี 2024 นี้เดือนมกราคมนะครับก็มีการ back up สำหรับตัว Sky Arc Studio Sky Arc Studio คืออะไรครับเป็นสตูดิโอเกมตัวหนึ่งครับที่ตัวเกมเรียกว่าเป็นเกม MMORPG ภาษาญี่ปุ่นครับชื่อว่า Sky Arc Chronicle ซึ่งเดี๋ยวกำลังมีการพัฒนากันอยู่ทั้งในส่วนของ Android iOS PC นะครับให้คุณสามารถเข้าไปเล่นได้แต่ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะใครสนใจครับสามารถเข้าไปดูในตัวเกมได้กดติดตามเอาไว้และคุณจะได้ไม่พลาดส่วนต่างๆของตัวเกมทั้งการขาย NFT หรือการเปิดเกมออกมาครับ ค่ายอื่นๆที่เราคุ้นเคยกันอีกตัวหนึ่งครับก็คือตัวของ WeMix ครับซึ่งผมโพสต์ในหน้าเพจไปแล้วครับสำหรับเกม Night Crawl นี่ตัวนี้เนาะก็มีการขาย NFT ออกไปเรียบร้อยแล้วครับและก็หมดโซเอาเรียบร้อยแล้วเกมกำลังจะมาเปิดนะครับในช่วงอีกสัก 2-3 เดือนต่อจากนี้ครับน่าจะคาดว่าในช่วงของสงกรานต์นั่นแหละคุณจะได้ทำการเล่นกันครับซึ่งตัวของ WeMix ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ออกเกมมาหลากหลายตัวเลยคุณสามารถไปกดติดตามได้ใน ทวิตเตอร์ เช่นเดียวกันฮะ อีกค่ายหนึ่งที่ผมติดตามแล้วก็เล่นอยู่บ่อยๆนะครับก็คือ Animoca Brand ครับตัวนี้ก็พัฒนาเกมอยู่หลากหลายตัวเลยเนาะซึ่งเราจะเห็นว่านี่ครับโอ้โห ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ครับเขามีการพัฒนาทั้งในส่วนของ Metaverse eSport DeFi Blockchain Gaming ก็ตัว Animoca ก็ทำการ Support แล้วก็ออกตัวเกมมาหลากหลายตัวซึ่งมีตัวหนึ่งที่ผมทำการรีวิวอยู่บ่อยๆก็คือเกม Phantom Galaxy นั่นเองครับเกมต่อสู้แบบหุ่นยนต์เนาะแต่นอกจากนั้นครับเขาก็ยังมีเกมอีกหลากหลายตัวให้คุณสามารถเข้าไปเลือกดูได้ สามารถเข้าไปใน Twitter ของเขาหรือกดเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาก็ได้ครับไปดูว่าเขาทำการ support เกมอะไรอยู่ซึ่งล่าสุดเนี่ยครับจะเป็นเกมของหมากรุกเนาะถ้าใครสนใจไปกดดูได้แล้วก็สามารถติดตามเขาได้เช่นเดียวกันฮะ และค่ายสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ครับ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยอีกแล้วครับสำหรับ Gala Game เนาะ นอกจากใน ทวิตเตอร์ ครับเขายังมีส่งของเว็บไซต์ที่สามารถให้เราเข้าไปดูได้ว่าตัวเกมของเขาอยู่ในเฟสไหนกันบ้างนะครับ บางตัวก็อยู่ในระหว่างการพัฒนา บางตัวให้คุณสามารถเข้าไปทดลองเล่นได้ และบางตัวเปิดให้เล่นเรียบร้อยแล้ว แต่สภาพตัวเหรียญกาล่าก็ต้องยอมรับสภาพกันหน่อยนะ ล่าสุดครับสำหรับเกมของเขาคือ The Walking Dead Empire ที่เปิดให้ผู้เล่นครับสามารถเข้าไปใช้ชีวิตรอดในดงของซอมบี้ได้ ก็เป็นเกมล่าสุดที่กาล่าเปิดให้เล่นครับ และยังมีส่วนของเกมอีกหลากหลายตัวให้คุณสามารถเข้าไปลองเล่นกันได้ครับ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Gala Game ได้ฮะ และตัวสุดท้ายที่ผมมาแนะนำให้คุณในวันนี้ครับ นอกจากเว็บไซต์ Play to Earn นอกจาก ทวิตเตอร์ และค่ายเกมแล้ว ยังเป็นตัวเว็บไซต์แพลตฟอร์มที่ให้คุณเข้าไปทำ quest ทำกิจกรรมต่างๆของตัวเกมเพื่อรับ AirDrop รับรางวัลต่างๆได้ครับ ตัวแรกครับ W3 Guild Game ก็มีตัวหนึ่งเนาะที่ backup หลายๆเกมเลยครับ ให้คุณเข้าไปในหน้าจอของ Quest ครับ เพื่อไปดูว่าเขามีภารกิจอะไรอยู่ครับ เนี่ยเราก็จะเห็น Quest Zone นะก็จะมีตัวเกมต่างๆ ให้คุณเข้าไปร่วมจอยกัน อย่างตัวซ้ายสุดครับ Cypher ครับ ตอนนี้เป็น Close Alpha อยู่ ซึ่งผมได้เข้าไปทดสอบเกมมาแล้วครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้คุณดูกันว่าตัวเกมเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ แล้วก็มีตัวของ Pixel เป็นการทำฟาร์มนะครับ ตัว Primer เป็นตัวโซเชียลนะครับ เป็นแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งให้คุณเข้าไปเล่นกัน ก็ลองไปเลื่อนดูได้ครับว่ามีเกมตัวไหนที่คุณสนใจ แล้วก็ติดตามกันไปครับ อีกตัวหนึ่งครับคือ Game 3 gam3s.gg นะก็เป็นแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งให้คุณเข้าไปทำ quest เหมือนกันครับ เหมือน W3 Guild Game เลย เราสามารถเข้าไปเลื่อนดูได้ นี่มีการจัด award ด้วยเป็นรางวัลเกมยอดเยี่ยมปี 2023 นะครับ Parallels Big Time Sharpnel My Pet Hurricane Pixel ใครสนใจเกมไหนก็กดติดตามไปได้ แต่นี่เป็นของปี 2023 ปีที่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องการหาเกมใหม่ก็เลื่อนลงไปข้างล่างครับ Forest Night นี่มี mission ให้คุณทำเนาะ 0/12 ใครสนใจเข้าไปดูได้ว่าตัวเกมเป็นอย่างไร เพราะตัวแพลตฟอร์มพวกนี้ครับ W3 Guild Game Game 3 ก็จะคัดเลือกคัดสรรตัวเกมให้คุณระดับหนึ่งแล้วครับ ไม่ต้องไปเลือกเองอย่างเว็บไซต์ของ playtoearn.net อันนั้นคุณต้องเสียเวลาไปกรองตัวเกมเอง เพราะมีสิทธิ์ที่จะหยุดการพัฒนาไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ และแหล่งสุดท้ายจริงๆ ที่คุณสามารถไปเลือกได้ก็คือกลุ่ม Facebook ต่างๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็น NFT Gamer Thailand เพจต่างๆ รวมถึงเพจของ Playalot ด้วย ถ้ามีตัวเกมไหนที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้คุณดูในหน้าเพจละกันครับ ในส่วนของ YouTube ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ